เจอ ไฮเวย์ที่มีปัญหามันไปไม่ได้ครับ ฉะนั้นเราจึงเป็นแมงเม่า ที่ไม่มีพลังถ้าไม่ทำภาพใหญ่ ฉะนั้นใครไม่สนใจชาติ บริษัทเราก็จะซวย พื้นที่เราก็จะซวย ครอบครัวเราก็จะซวย ตัวเราก็จะซวยตาม แต่เราช่วยประเทศชาติเรา บริษัทเราพื้นที่เราครอบครัวเราตัวเราจะรอดไปด้วย ฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมาก คนที่ไม่เห็นแก่ชาติ ความจริงเขานึกว่าเอ้ยไม่เป็นไร จริงๆอันตรายมากครับ เพราะจะมีบางยุค ที่ถ้าเผื่อว่าเราไม่เห็นความเชื่อมโยง จะเกิดอะไรขึ้นกับตัว ตัวเราเองและคนที่เราเป็นห่วง บริษัทเราอยู่รอดได้ เพราะว่าสภาพแวดล้อมของ environment บริษัทอยู่ในสภาพที่ดี อย่าลืมนะ คนเดิมอยู่ที่อินเดียจน แต่คนอินเดียไปอยู่ในสภาพแวดล้อมกลายไปเป็นประเทศอื่น ไปเป็น ซี อี โอ บริษัทยักษ์ของโลกเยอะเลย สภาพแวดล้อมสำคัญนะครับ สภาพแวดล้อมประเทศสำคัญมาก ถ้าใครไม่มาช่วยกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ แม้เรารักลูกหลาน เราก็ทำร้ายลูกหลานเราโดยในที เพราะลูกหลานเราจะอยู่ในสภาพ ลำบากมากในโลกใบนี้ เพราะไม่มีที่ยืน โควิดมันยังสอนเราเลยว่าไม่มีพรมแดน เศรษฐกิจโลกก็ไม่มีพรมแดน การเมืองโลกก็ไม่มีพรมแดน วันดีคืนดีนั่งอยู่ที่ยูเครน ผมรู้ก่อนแล้วนะยูเครนจะโดน ผมจะพานักศึกษาไปดูงานยูเครน จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรมเสร็จหมด เพราะผมรู้ว่าสงครามจะมาในอนาคต โอ้โห มันพอผมจองเสร็จจะบินไปเท่านั้น มันรบกันแล้ว วันนี้ไม่ได้เห็นยูเครนที่งดงามอีกแล้ว เพราะมันย่อยยับอับจนทั้งประเทศ ไม่เหลืออะไรเลย ซากปรักหักพัง เพราะอะไรครับ เพราะอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไงก็ต้องรบ เพราะคุณไม่ได้แก้ปัญหาตั้งสนุกไว้แต่ต้นไม่ให้รบ ผู้นำมองการไกลไม่ออก สถานการณ์พาไปสู่การรบยูเครนรัสเซียแน่นอน และสถานการณ์จะพาไปสู่การยุติสงครามยูเครนรัสเซียในอนาคตแน่นอน แต่บนซากปรักหักพัง ผมจะเตือนท่านด้วยความหวังดีนะ ผมนะไม่กลัวแล้วผม ถ้าทำเพื่อตัวเองผมสบายเจ็ดสิบแล้ว ผมห่วงลูกท่าน หลานท่าน ในประเทศไทย ท่านนึกว่าการสนใจประเทศไม่สำคัญเลย เอาแต่ตัวเองรอด จะรอดบางคนครับ ถ้าเป็นพระก็ไปไปไปจำวัดไทยในประเทศอื่นอย่างเงี้ยก็รอด ถ้าเป็นคนทำไงครับ ก็ขนเงินเท่าที่มีเนี่ยหนีไปเป็นประชาชนชั้นสามในประเทศอื่น เหมือนเด็กไทยที่เคยพูดว่าจะหนีไปอยู่ต่างประเทศ มันได้กี่คนที่เหลือมันก็ออกจากประเทศไม่ได้ เหมือนยูเครนน่ะ มันรบกันขึ้นมาเนี่ย ประเทศ